เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองกำลังผาเมือง โดยกองร้อยทหารม้าที่หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก จัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุด ปฏิบัติการ ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจ เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายยาเสพติด บริเวณ บ้านปางมหัน ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ได้ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยจำนวนสามคน เดินส่องไฟฉายแบกเป้มาตามเส้นทางก่อนถึงหลังหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้ความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีไป ฝ่ายเราได้วางกำลังควบคุมพื้นที่ และเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกา หน่วยจึงได้จัดกำลังพลเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่ พบเป้กระสอบปุ๋ยดัดแปลงจำนวนสองเป้ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า จำนวน สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เม็ด หน่วยจึงได้นำของกลางส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป มนูพุทธิมูล รายงาน